สวัสดีครับผมสวัสดีนะสวัสดีพี่ๆนักตกปลาทุกท่านนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับ วันนี้มาพบกับโอสายลุยเหมือนเดิมครับผม ก็มาทำธุระครับเห็นคลองน้ำมันขึ้นครับก็เลยลองแวะตีดูนะครับผม เดี๋ยวมาติดตามผลงานครับว่าจะได้ตัวได้กี่แต้มครับแต่นี่ผมได้แต้มนึงแล้วครับ นี่ครับ นี่นะครับผม ก็โอเคอยู่นะครับ นี่แต้มแรกนะครับเดี๋ยวมาติดตามแต้มต่อไปครับผม เชิญชมกันเลยครับ มาแล้วหนึ่งตัว นี่ครับผมผลงานมาแล้วครับหนึ่งตัว นี่ครับ หนึ่งตัวครับผม นี่ครับ แต้มแรกครับผมสุดยอด กับเหยื่อแมงกี้ซอนนะครับ นี่ครับโอ้โหสุดยอดนะครับผม สายสวยครับ แจมแจ๋วครับผมเดี๋ยวมาดูแต้มต่อไปครับ นี่ครับเป็นไง โอเคเลยครับผม นี่ครับผมแต้มที่สองมาอีกแล้วครับ สุดยอดครับ นี่นะครับผม แต้มที่สองครับ สุดยอดครับผม ไม่ผิดหวังครับที่แวะมา ก็โอเคครับสุดยอดได้ครับ นี่ครับผม แต้มที่2นะครับ ก็ไซส์สวยอยู่นะครับผม สุดยอดครับ เดี๋ยวมาติดตามแต้มต่อไปครับ แต้มที่3นี่แต้ม2นะครับผม โอเคมากครับสำหรับคลิปนี้ สุดยอดครับผม ไปเดี๋ยวไปดูแต้มต่อไปครับ คลองเล็กๆครับคลองเล็กๆ ครับผม นี่แต้มที่3มาอีกแล้วครับ นี่ครับ แต้มที่3นะครับผมสุดยอด ใช้เวลา นิดเดียวครับ แวะมาสักหน่อยก็ไม่พลาดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวมาติดตามผลงานต่อครับผมแต้มที่3แล้วครับ นี่จัดไป โอเคครับดูแต้มต่อไป